นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบห้า ค่ำเดือน แปด ปีมะโรง วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เหมาะแก่การไหว้พระขอพรดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือสอสราโสโบฤษีสอเสือ หอหีบรอจุราวอ่าง และหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเฉยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอบัตักขอฐานนบรูทอพุทธเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขสองและเลขหนึ่ง Mindset วันนี้ ขงจื้อกล่าวไว้ว่า ถ้าเราเข้าใจว่า เรื่องบางเรื่อง เรารู้ และมีเรื่องบางอย่างที่เราไม่รู้ นั่นคือ เรามีความรู้อันแท้จริง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ